เธอเคยถูกหัวเราะเยาะเพราะจน แต่ในคืนงานเลี้ยงรุ่นทุกคนต้องตะลึง เมื่อหญิงสาวคนนั้นกลับมาพร้อมความลับที่จะเปลี่ยนทุกชีวิตไปตลอดกาล คืนฝนตกหนักคืนนั้น เธอค้นพบเอกสารต้องห้าม เอกสารที่ซ่อนเบื้องหลังการตายของแม่เธอ และชื่อที่อยู่บนเอกสารนั้นคือคนที่เธอรักและไว้วางใจที่สุด เรื่องราวนี้จะทำให้คุณตั้งคำถามกับคำว่า คนดี อีกครั้ง เตรียมพบกับความจริงที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย หญิงสาวยืนอยู่หน้ากระจก แสงไฟในห้องแต่งตัวส่องสะท้อนผิวเนียนของเธอ ชุดราตรีสีงาช้างแนบลู่กับเรือนร่างที่สง่างาม เธอหายใจลึก เสียงหัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมาจากอก ในหัวของเธอ ยังได้ยินเสียงหัวเราะเก่าจากอดีต เสียงเพื่อนร่วมชั้นที่เคยล้อว่าเธอจน เสื้อผ้าเก่าของเธอในวันนั้น รองเท้าที่ขาดตรงส้น คืนนี้ คือคืนที่เธอจะกลับไปยังงานเลี้ยงรุ่น สถานที่หรูหราที่เธอไม่เคยกล้าฝันถึง แสงไฟระยิบระยับจากโคมแก้ว เสียงเพลงจากวงดนตรีสดลอยอวนในอากาศ ทุกสายตาหันมามองทันทีที่เธอก้าวเข้าไป เธอก้าวช้าแต่มั่นคง รอยยิ้มเล็กๆแตะที่มุมปาก น้ำหอมกลิ่นดอกมะลิลอยตามเธอไป เสียงพูดคุยเริ่มเบาลง ชายหนุ่มที่เคยหัวเราะแรงที่สุดในชั้นเรียน จ้องมองเธอราวกับไม่เชื่อสายตา นี่เธอเหรอ เสียงเขาสั่น เธอหันไปสบตา สายตาที่เต็มไปด้วยความนิ่งและเยือกเย็น บรรยากาศในห้องเริ่มหนักขึ้น เสียงเครื่องดื่มกระทบแก้วดังเบาๆ แสงไฟสะท้อนบนพื้นเงาวาว ผู้คนเริ่มกระซิบกระซาบ ราวกับกลัวจะรบกวนความเงียบที่กำลังคืบคลานเข้ามา เธอยืนอยู่กลางห้อง หัวใจเต้นช้าอย่างสงบ เธอไม่ต้องพูดอะไร เพียงแค่รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยศักดิ์ศรี ก็มากพอที่จะทำให้ทุกคนก็มากพอที่จะทำให้ทุกคนหยุดหายใจในชั่วขณะนั้น เสียงเพลงจากเวทีค่อยๆเบาลง เหมือนนักดนตรีเองก็สัมผัสถึงพลังบางอย่างที่ปกคลุมทั่วห้อง เธอก้าวไปข้างหน้า รองเท้าส้นสูงแตะพื้นหินอ่อนอย่างมั่นคง เสียงกึกก้องสะท้อนก้องในใจของคนที่เคยดูถูกเธอ ผู้หญิงบางคนที่เคยหัวเราะใส่เธอ ยกแก้วไวน์ขึ้นมาบังใบหน้า สายตาวูบไหวด้วยความอับอาย เธอยังจำได้ดี หญิงคนนั้นเคยขว้างเศษกระดาษใส่เธอ ตอนที่เธอนำข้าวห่อจากบ้านมากินกลางวัน เธอยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นไม่ใช่การล้างแค้น มันคือรอยยิ้มของคนที่ชนะใจตัวเองได้แล้ว เสียงพิธีกรประกาศชื่อของเธอขึ้นบนเวที แขกพิเศษของค่ำคืนนี้ เจ้าของบริษัทเทคโนโลยีที่กำลังโด่งดังที่สุดในประเทศ ขอเสียงปรบมือให้คุณอัญญา มือของผู้คนเริ่มตกแต่ไม่พร้อมเพรียง เพราะความตกใจยังค้างอยู่ในแววตา เธอเดินขึ้นบนเวที แสงไฟสปอตไลท์ส่องลงบนเธอ เครื่องเพชรระยิบระยับรอบลำคอสะท้อนประกายแสงจนแทบแสบตา10 ปีก่อน เสียงของเธอเรียบนุ่มแต่หนักแน่น ฉันไม่มีแม้แต่ค่าชุดนักเรียนที่ดีพอ แต่ฉันมีความฝัน และฉันเลือกจะไม่ปล่อยให้คำหัวเราะของพวกคุณทำให้ฉันหยุด ห้องทั้งห้องนิ่งงัน ไม่มีเสียงหัวเราะอีกต่อไป เพียงเสียงหายใจของผู้คน สลับกับเสียงหัวใจที่เต้นแรงเพราะความรู้สึกผิด ชายหนุ่มคนเดิม ที่เคยหัวเราะเยาะเธอด้วยคำพูดแสบลึก ก้มหน้าลง มือกำแก้วแน่นจนสั่น เขาไม่กล้ามองขึ้นมา เพราะแววตาของเธอนั้นเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง คนที่พวกคุณเคยหัวเราะเมื่อวันนั้น เธอพูดต่อ คือคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ในวันนี้ ไม่ใช่เพื่ออวด แต่เพื่อบอกว่าคำดูถูกไม่สามารถฆ่าความฝันของใครได้ ถ้าเขายังเชื่อในตัวเอง เสียงปรบมือดังขึ้น แต่ไม่ใช่เสียงแห่งการเฉลิมฉลอง มันคือเสียงแห่งการยอมรับ และความสำนึกในความโง่เขลาของอดีต หญิงสาวยิ้ม เธอก้าวลงจากเวที ขณะเดินผ่านฝูงชนที่เคยหัวเราะเยาะเธอ พวกเขาเปิดทางให้เธอเงียบๆ ไม่มีใครกล้าสบตา เธอเดินออกไปนอกห้อง ลมยามค่ำพัดผมยาวของเธอปลิวไหว แสงจันทร์ส่องกระทบใบหน้า น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงข้างแก้ม ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะเธอรู้ว่า ในที่สุดเธอก็หลุดพ้นจากเงาของอดีต รถหรูสีดำจอดรออยู่ตรงหน้า คนขับเปิดประตูให้ เธอหันกลับไปมองตึกนั้นอีกครั้ง เสียงเพลงและแสงไฟยังคงดังอยู่ข้างใน แต่ในหัวของเธอมีเพียงความเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง เธอขึ้นรถ ยกมือแตะสร้อยเส้นเล็กที่ห้อยอยู่ที่คอ มันคือสร้อยเส้นเดิมที่แม่ให้ไว้ ในวันที่เธอถูกหัวเราะเยาะว่า จน รถเคลื่อนออกไปอย่างช้าๆ ผ่านถนนที่เต็มไปด้วยแสงไฟ ในกระจกข้าง เธอเห็นเงาของตัวเอง ไม่ใช่หญิงสาวที่จนอีกต่อไป แต่เป็นหญิงที่เข้มแข็งที่สุดในชีวิตของเธอเอง แสงไฟจากเมืองหลวงสะท้อนในดวงตาของเธอ มันไม่ใช่แสงแห่งความฟุ้งฝัน แต่เป็นแสงแห่งศักดิ์ศรี และในคืนนั้น ไม่มีใครในงานเลี้ยงรุ่น กล้าหัวเราะอีกเลย แสงไฟท้ายรถค่อยๆละลายหายไปในถนนกลางกรุง แต่ในใจของอัญญา ทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนย้อนกลับไปยังวันเก่า วันที่ฝนตกหนัก วันที่เธอเดินเท้าเปียกชุ่มกลับบ้านหลังเลิกเรียน รองเท้าขาด แต่เธอยังยิ้มให้แม่ที่รออยู่หน้าบ้านไม้เก่าๆ ไม่เป็นไรลูก แม่พูดพร้อมส่งผ้าขนหนูให้ คนเราไม่ได้จนเพราะไม่มีเงิน แต่จนเพราะไม่พยายามต่างหาก คำนั้นฝังอยู่ในใจของอัญญามาตลอด มันเป็นเสียงที่ผลักดันให้เธอลุกขึ้น เรียนทำงานขายของทุกอย่างที่ขายได้ เธอผ่านคืนที่ไม่มีอาหาร ผ่านวันฝนที่ไม่มีร่ม ผ่านคำพูดที่บาดลึกกว่ามีด จนวันหนึ่ง โอกาสเล็กๆมาถึง เธอได้รับงานเล็กๆจากบริษัทซอฟต์แวร์ ไม่มีใครเชื่อว่าเด็กหญิงจากหมู่บ้านเล็กๆ จะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่เธอเชื่อ จากโปรเจกต์เล็กๆกลายเป็นธุรกิจ จากโต๊ะไม้เก่ากลายเป็นออฟฟิศใจกลางเมือง จากหญิงสาวที่เคยถูกหัวเราะเยาะ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้หลายพันคน คืนนี้ เมื่อเธอปิดประตูรถ เสียงคลิกเบาๆนั้น เหมือนเสียงปิดอดีตที่เคยตามหลอกหลอน คนขับถามเสียงนุ่ม จะให้ผมขับไปที่ไหนครับคุณอัญญา เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงไฟจากตึกสูงสะท้อนบนแม่น้ำเจ้าพระยา กลับบ้าน เธอตอบเบาๆ บ้านหลังเดิมที่แม่เคยอยู่ เธอสร้างใหม่ทั้งหลัง แต่ยังเก็บเสาไม้เก่าไว้หนึ่งต้น เพราะนั่นคือสิ่งที่เตือนใจว่า เธอมาจากไหน เมื่อรถเลี้ยวเข้าไปในซอยเล็กๆ อัญญาเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอ่านหนังสืออยู่ใต้ไฟถนน รองเท้าเธอขาดเหมือนของอัญญาเมื่อก่อน เธอยิ้ม เธอเรียกคนขับให้จอด เปิดกระจกรถ ยื่นกล่องขนมเล็กๆให้เด็กคนนั้น ตั้งใจเรียนนะลูก เสียงของเธอนุ่มและอบอุ่น เด็กหญิงยกมือไหว้ รอยยิ้มของเธอสว่างกว่าแสงไฟถนนเสียอีก เมื่อรถเคลื่อนออกไปอีกครั้ง อัญญาเอนตัวพิงเบาะ เธอรู้สึกถึงความสงบ ความภาคภูมิใจ และความเป็นอิสระจากอดีตอย่างแท้จริง ในใจของเธอไม่มีความแค้น ไม่มีความอาฆาต มีเพียงความเข้าใจว่า ความจนไม่ใช่ความผิด แต่การหัวเราะเยาะผู้อื่น คือการเผยให้เห็นความว่างเปล่าภายในใจของคนหัวเราะ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เห็นข้อความแจ้งเตือนจากแม่บุญธรรมในต่างจังหวัด แม่เห็นข่าวลูกในทีวีแล้วภูมิใจในตัวลูกมาก น้ำตาเอ่อในดวงตาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ มันคือหยดน้ำตาแห่งความสุข อัญญาเงยหน้ามองท้องฟ้า ดวงดาวระยิบระยับ ราวกับกำลังส่งเสียงปรบมือให้เธอจากเบื้องบน เธอปิดตาลง หัวใจเต้นเป็นจังหวะเดียวกับลมหายใจที่สงบ และในค่ำคืนนั้น หญิงสาวที่เคยถูกหัวเราะเยาะเพราะจน ได้กลายเป็นหญิงที่งดงามที่สุดในโลกของตัวเอง แต่ในอีกฟากหนึ่งของเมือง เพื่อนเก่าบางคนยังคงนั่งนิ่งในห้องจัดเลี้ยง มือกำแก้วไวน์ไว้แน่น ในหัวพวกเขายังได้ยินเสียงของอัญญา และความเงียบของเธอ ที่ดังกว่าคำพูดใดๆที่พวกเขาเคยเอ่ย ความเงียบที่ทำให้ทุกคน ต้องหันกลับมามองตัวเองอีกครั้งหลายวันหลังจากงานเลี้ยงรุ่นผ่านไป อัญญากลับมาสู่ชีวิตประจำวันในเมืองใหญ่ แต่หัวใจของเธอยังอบอุ่นด้วยความสงบ เธอเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยกลิ่นกาแฟหอมกรุ่น เสียงคลื่นจากแม่น้ำที่อยู่ใกล้คอนโดดังแผ่วเบา ทุกอย่างราวกับชีวิตกำลังมอบรางวัลให้กับความอดทนของเธอ แต่ในเย็นวันนั้น เมื่อเธอกลับจากออฟฟิศ มีชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าประตูบ้าน เขาแต่งตัวเรียบร้อย ในมือถือดอกกุหลาบสีขาวหนึ่งดอก เธอชะงัก เพราะจดจำเขาได้ทันที พบ เธอเอ่ยชื่อเบาๆ ชายที่เคยหัวเราะแรงที่สุดในชั้นเรียน คนที่เคยพูดต่อหน้าเพื่อนทั้งห้องว่า ผู้หญิงจนอย่างเธอไม่มีทางไปไหนได้ในชีวิต เขายิ้มเจื่อนๆ สายตาเต็มไปด้วยความสำนึกผิด ฉันขอคุยด้วยได้ไหม อัญญามองเขานิ่ง สายลมยามเย็นพัดผมของเธอปลิวเบาๆ เธอพยักหน้า เข้ามาเถอะ ในห้องรับแขก แสงไฟสีอบอุ่นส่องทั่วห้อง เธอต้มชาให้เขา มือของภพสั่นเล็กน้อย ขณะถือถ้วยชาไว้ตรงหน้า ฉันอยากขอโทษ เขาพูดออกมาช้าๆ ทุกคำที่เคยพูด ทุกเสียงหัวเราะในวันนั้น ฉันไม่เคยลืมเลย โดยเฉพาะตอนที่เห็นเธอบนเวทีคืนนั้น อัญญานิ่งฟัง เสียงของเขาสั่นเหมือนคนที่ต่อสู้กับความกลัวในใจ หลังจากวันนั้น ฉันก็รู้ว่า ฉันไม่ได้หัวเราะเพราะเธอจน แต่เพราะฉันกลัวว่า ฉันจะไม่มีวันเก่งเท่าเธอ คำพูดนั้นทำให้เธอชะงัก แววตาของภพไม่ใช่คนเดิม มันเต็มไปด้วยความเสียใจ และการยอมรับในสิ่งที่เคยทำผิด อัญญาวางถ้วยชา มองเขาด้วยสายตาอ่อนโยน ฉันให้อภัยนายตั้งนานแล้วภพ เพราะถ้าไม่มีคำนั้นของนาย ฉันอาจไม่มีแรงจะพิสูจน์ตัวเองแบบนี้ ภพเงยหน้ามอง แววตาเริ่มมีประกายของน้ำตา ขอบคุณขอบคุณที่ไม่เกลียดฉัน อัญญายิ้มบางๆ คนเราทุกคนเคยพลาด แต่สิ่งสำคัญคือเราจะทำอย่างไรกับพรุ่งนี้ เขาพยักหน้า หยิบซองจดหมายจากกระเป๋าเสื้อ นี่ฉันอยากให้เธออ่าน อัญญารับมาอย่างงงๆ เมื่อเปิดดู ข้างในคือใบเสร็จบริจาคเงินจำนวนมาก พร้อมชื่อ มูลนิธิเด็กยากจนบ้านเกิดอัญญา ฉันตั้งมูลนิธินี้หลังจากเห็นเธอในทีวี ฉันอยากทำอะไรบางอย่าง เพื่อแก้ไขสิ่งที่เคยทำผิดไว้ อัญญานิ่งไป หัวใจเธอเต้นแรง เธอไม่ได้คาดคิดว่าจะได้เห็นด้านนี้ของคนที่เคยทำร้ายเธอมากที่สุด ขอบคุณนะภพ เสียงของเธอสั่น แม่ของฉันคงภูมิใจมากถ้าได้รู้ว่า เด็กที่เคยหัวเราะเยาะลูกสาวของเธอ วันนี้กลับมาช่วยเด็กที่ไม่มีโอกาสเหมือนเธอในอดีต ภพยิ้ม น้ำตาเริ่มไหล บางทีเธออาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันเหมือนกัน บรรยากาศในห้องเงียบลง มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านม่านเบาๆ อัญญาหันไปมองรูปถ่ายของแม่ที่แขวนอยู่บนผนัง รอยยิ้มของแม่ในภาพเหมือนกำลังมองดูพวกเขาด้วยความอ่อนโยน เวลาผ่านไปสักพัก ภพลุกขึ้นยืน ฉันจะกลับแล้วขอบคุณที่ให้โอกาสฉันได้พูด อัญญาเดินไปส่งเขาที่หน้าประตู ก่อนเขาจะก้าวออกไป เธอพูดเบาๆ พบความเงียบคืนนั้นไม่ใช่เพราะฉันสวยหรือรวยขึ้น แต่เพราะทุกคนได้ยินเสียงในใจของตัวเองต่างหาก เขาหันกลับมา สบตาเธออีกครั้ง ก่อนยิ้มด้วยความเข้าใจ เมื่อประตูปิดลง อัญญายืนพิงบานประตู หายใจลึก เธอรู้ว่าเรื่องราวในอดีตได้ปิดฉากลงแล้วจริงๆ แต่ทันใดนั้น โทรศัพท์ของเธอสั่นขึ้น ข้อความจากหมายเลขแปลกๆปรากฏบนหน้าจอ คุณอัญญา ฉันมีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับแม่ของคุณ และมันอาจเปลี่ยนทุกอย่างที่คุณเคยเชื่อ มือของเธอสั่น หัวใจเริ่มเต้นแรงอีกครั้ง ความเงียบที่เธอเพิ่งพบเจอ กลับถูกแทนที่ด้วยความสงสัยและหวาดหวั่น เธอมองข้อความนั้นซ้ำอีกครั้ง และรู้ว่า บางที เรื่องราวของเธอยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ อัญญายืนนิ่งอยู่กลางห้อง เสียงหัวใจของเธอดังชัดในความเงียบ ข้อความบนหน้าจอยังคงสว่างอยู่ เรื่องของแม่คุณ เพียงประโยคสั้นๆนั้น กลับทำให้โลกทั้งใบของเธอเหมือนหยุดหมุน เธอสูดลมหายใจเข้าลึก มือสั่นเล็กน้อย ก่อนจะกดโทรกลับไปยังหมายเลขนั้น สัญญาณดังอยู่สองครั้ง แล้วเสียงของชายชราก็ดังขึ้นทางปลายสาย คุณอัญญาใช่ไหมครับผมชื่อสันติ ผมเคยทำงานอยู่ในหมู่บ้านเดียวกับแม่ของคุณเมื่อ 20 ปีก่อน เสียงของชายชราเต็มไปด้วยความลังเล เหมือนคนที่แบกความลับมานานจนแทบไม่กล้าพูด ผมไม่รู้จะเริ่มยังไงดี แต่แม่ของคุณไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุอย่างที่คุณเข้าใจ อัญญาเหมือนถูกฟ้าผ่า เธอกำโทรศัพท์แน่นจนข้อนิ้วซีด หมายความว่ายังไงคะ แม่ของฉันไม่ได้เสียจากอุบัติเหตุเหรอ เสียงชายชราเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดต่อด้วยน้ำเสียงสั่น แม่ของคุณถูกฆ่าตายครับ และผมรู้ว่าใครเป็นคนทำ ลมหายใจของอัญญาติดขัด โลกทั้งใบเหมือนสั่นสะเทือน เธอทรุดลงนั่งกับพื้น ความทรงจำในวัยเด็กไหลกลับมาอย่างรวดเร็ว คืนที่ฝนตกหนัก คืนที่เจ้าหน้าที่มาบอกว่าแม่ของเธอเสียชีวิตในอุบัติเหตุรถลื่นไถลตกคลอง คุณแน่ใจเหรอคะ เสียงของเธอสั่น ฉันเห็นศพแม่ฉันอยู่ที่งานศพ ครับผมรู้ เสียงของชายชรานุ่มลง แต่มีบางอย่างที่คุณไม่เคยรู้ ในคืนนั้นแม่ของคุณกำลังจะเปิดโปงเรื่องโกงที่ดินในหมู่บ้าน เธอมีหลักฐานในมือ และคนที่กลัวว่าความจริงจะถูกเปิดเผย ก็คือคนที่ทุกคนเคารพมากที่สุดในตอนนั้น อัญญาหยุดหายใจ ภาพในหัวของเธอเริ่มชัดขึ้น เธอเห็นภาพชายในชุดสูทสีเทา คนที่เคยช่วยจัดงานศพแม่ คนที่ตอนนั้นเธอเรียกว่าลุงวีร อดีตผู้ใหญ่บ้านและเจ้าของกิจการก่อสร้างรายใหญ่ในจังหวัด ไม่ เธอกระซิบเบาๆ เป็นไปไม่ได้ เขาเป็นคนดี เขาช่วยฉัน เสียงชายชราตอบกลับมา ใช่ครับ เขาช่วยคุณเพราะรู้สึกผิด เขาเป็นคนสั่งให้จัดฉากอุบัติเหตุคืนนั้นเอง อัญญานิ่งงัน เสียงฝนจากภายนอกเริ่มตกลงมาอีกครั้ง เหมือนฟ้ากำลังย้อนฉากในคืนเก่าให้เธอดูอีกครั้ง คุณอัญญา เสียงชายชราดังขึ้นอีกครั้ง ผมมีหลักฐานทั้งหมดอยู่กับผม ถ้าคุณพร้อมผมอยากเจอคุณ ที่วัดเก่ากลางหมู่บ้านคืนพรุ่งนี้ สัญญาณถูกตัดไป อัญญายังคงถือโทรศัพท์แน่น ในใจของเธอเต็มไปด้วยคำถามและความหวาดหวั่น แม่ของเธอถูกฆ่าตายโดยคนที่เธอเคารพที่สุด เธอลุกขึ้นช้าๆ เดินไปที่โต๊ะทำงาน เปิดลิ้นชักหยิบสร้อยเส้นเล็กที่แม่ให้มา มือเธอสั่นขณะจับมันไว้แน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ในแววตานั้นกลับมีไฟบางอย่างที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน แม่คะ ลูกจะหาความจริงให้เจอ เช้าวันถัดมา อัญญาขับรถออกจากกรุงเทพ มุ่งหน้ากลับไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่เธอจากมาเมื่อหลายปีก่อน สองข้างทางเต็มไปด้วยทุ่งนา กลิ่นดินหลังฝนทำให้เธอหวนคิดถึงอดีต ทุกก้าวของล้อรถคือการย้อนกลับไปหาความจริงที่เธอหนีมาตลอดชีวิต เมื่อถึงหมู่บ้าน ทุกอย่างดูเงียบผิดปกติ บ้านไม้เก่าหลายหลังยังคงอยู่ในสภาพเดิม เสียงไก่ขันว่าวมาแต่ไกล แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือสายตาของผู้คน ทุกคนที่เห็นเธอต่างมองด้วยความประหลาดใจและหวาดกลัว อัญญาเดินไปที่วัดเก่า แสงอาทิตย์ยามเย็นทอดผ่านยอดต้นโพ ชายชราที่ชื่อสันติยืนรออยู่ใต้ร่มไม้ ในมือของเขามีกล่องเหล็กเล็กๆ นี่คือสิ่งที่แม่ของคุณฝากไว้ก่อนตาย เขาพูดเสียงแผ่ว อัญญายื่นมือไปรับกล่องนั้น ภายในมีกองเอกสารเก่า และภาพถ่ายใบหนึ่ง เป็นรูปของแม่เธอ ยืนอยู่ข้างชายคนหนึ่ง ลุงวีระ แต่ในมือของแม่ มีเอกสารที่มีตราประทับของบริษัทเดียวกับที่เธอเป็นเจ้าของอยู่ตอนนี้ หัวใจของอัญญาเต้นแรง นี่มันหมายความว่ายังไง เธอพึมพำกับตัวเอง ชายชรามองเธอด้วยสายตาหนักแน่น แม่ของคุณไม่ได้แค่ต่อสู้เพื่อหมู่บ้าน เธอต่อสู้เพื่อให้คุณได้ถือครองสิ่งนี้ บริษัทที่เธอสร้างจากศูนย์ ทุกอย่างที่คุณมีมีเลือดและน้ำตาของแม่อยู่ในนั้น อัญญาเข่าทรุดลง น้ำตาไหลไม่หยุด เธอเพิ่งรู้ว่าความสำเร็จทั้งหมดของเธอ เกิดจากการเสียสละของผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่โลกเคยหัวเราะเยาะ แต่ไม่เคยหยุดเชื่อในลูกสาวของตัวเอง ลมเย็นพัดผ่าน เสียงระฆังวัดดังขึ้น อัญญาเงยหน้าขึ้นช้าๆ เธอรู้ในทันทีว่า คืนนี้ เธอจะไม่ใช่เพียงหญิงสาวที่ถูกหัวเราะเยาะอีกต่อไป แต่เป็นผู้หญิงที่จะเปิดโปงความจริง เพื่อคืนความยุติธรรมให้กับแม่ของเธอ คืนนั้นลมพัดแรงกว่าทุกคืนที่ผ่านมา ท้องฟ้ามืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์เสี้ยวที่ลอยอยู่เหนือยอดไม้ใหญ่ อัญญานั่งอยู่ในรถยนต์คันหรูจ้องกล่องเหล็กใบเล็กที่วางอยู่บนเบาะข้างๆ ในนั้นคือความจริงที่อาจเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล มือของเธอสั่นเมื่อเปิดเอกสารแต่ละแผ่น ตัวอักษรเก่าซีดจางจากกาลเวลา แต่รายชื่อที่ลงนามใต้เอกสารนั้นยังชัดเจน ชื่อของวีรกิติศักดิ์ คนที่เธอเคยเรียกว่าลุง และคนที่เธอเคยเชื่อว่าคือผู้มีพระคุณ เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้ง เม็ดฝนกระทบกระจกเหมือนจังหวะหัวใจที่เต้นแรงขึ้นทุกวินาที อัญญาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ปลายนิ้วลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกดโทรออก คุณวีระคะอัญญาเองค่ะ เสียงในสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะมีเสียงตอบกลับมาอย่างนุ่มนวล อัญญา ลุงกำลังคิดถึงพอดีเลยลูกมีอะไรหรือเปล่า เสียงนั้นเหมือนเดิม อบอุ่นสุภาพและนุ่มจนแทบไม่น่าเชื่อว่ามันจะซ่อนบางสิ่งไว้ เธอกลืนก้อนสะอื้นลงคอ หนูอยากคุยกับลุงหน่อยค่ะเรื่องแม่ของหนู เงียบ เงียบยาวจนได้ยินเพียงเสียงฝนจากอีกฟากหนึ่งของสาย แน่นอนจะลุงอยู่ที่บ้านเข้ามาคุยกันได้เลย น้ำเสียงยังคงสงบ แต่แฝงด้วยบางอย่างที่เยือกเย็นจนหัวใจของเธอเต้นผิดจังหวะ รถเคลื่อนตัวออกไปในความมืด ไฟถนนสะท้อนบนพื้นเปียกชื้น เธอจับพวงมาลัยแน่น ความกลัวเริ่มแทรกเข้ามาในความคิด แต่ภายในดวงตาคู่นั้นกลับเต็มไปด้วยความแน่วแน่ บ้านของลุงวีระตั้งอยู่บนเนิน เป็นคฤหาสน์หลังใหญ่ที่เธอเคยวิ่งเล่นตอนเด็กๆ ประตูเหล็กเปิดอัตโนมัติเมื่อรถของเธอแล่นเข้าไป เสียงลมพัดผ่านต้นปาล์มที่เรียงรายสองข้างทาง ให้ความรู้สึกเย็นเยียบและวังเวง เธอก้าวลงจากรถ ฝนโปรยลงบนเส้นผมและชุดสูทสีเข้ม แสงไฟหน้าบ้านส่องกระทบกล่องเหล็กในมือเธอ เธอเดินตรงไปยังประตูไม้ใหญ่ เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนดังก้องในความเงียบ ลุงวีระเปิดประตู ใบหน้ายังดูใจดีเหมือนเดิม แต่ในแววตานั้นมีประกายระแวง เข้ามาสิลูกดูสิฝนตกขนาดนี้ตัวเปียกหมดแล้ว เธอก้าวเข้ามาในห้องรับแขก กลิ่นชาและกลิ่นไม้เก่าผสมกันจนคล้ายกับกลิ่นในอดีต ภาพถ่ายของแม่ยังคงถูกแขวนไว้บนผนัง แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเบื้องหลังของภาพนั้นคืออะไร เธอนั่งลงตรงข้ามเขา สายตาไม่หลบเลี่ยง ลุงคะหนูเจอเอกสารของแม่หนูแล้วคะ วีระชะงักไปเล็กน้อย แต่ยังคงยิ้ม เอกสารอะไรเหรอจะลุงไม่แน่ใจ อัญญาเปิดกล่องเหล็ก เอกสารถูกวางลงบนโต๊ะอย่างช้าๆ เสียงกระดาษแห้งเสียดสีกับไม้ดังชัดเจนในห้องที่เงียบสนิท แม่ของหนูกำลังจะเปิดโปงการโกงที่ดินในหมู่บ้าน เธอรู้ว่ามีใครบางคนยักยอกเงินจากชาวบ้าน และเอกสารนี้มีลายเซ็นของลุงอยู่ สีหน้าของวีระเริ่มเปลี่ยน รอยยิ้มค่อยๆหายไป เงียบจนได้ยินเพียงเสียงฝนตกนอกหน้าต่าง อัญญา เขาพูดช้าๆ บางเรื่องมันซับซ้อนกว่าที่ลูกคิด แม่ของลูกเธอรู้มากเกินไป คำพูดนั้นเหมือนมีคม เฉือนผ่านความสงบในใจของอัญญาจนขาดสะบั้น ลุงหมายความว่าไงคะ แม่หนูต้องตายเพราะเธอรู้มากเกินไป อย่างนั้นเหรอ วีระหลบสายตา มือของเขากำถ้วยชาจนแน่น มันไม่ควรเกิดขึ้นแบบนั้น ลุงแค่ต้องการปกป้องชื่อเสียงของครอบครัว คนที่ทำก็แค่ทำเกินคำสั่งเท่านั้น อัญญายืนขึ้น เสียงเก้าอี้ลากไปบนพื้นหินอ่อนดังสนั่น ลุงเรียกการฆ่าคนว่า เกินคำสั่ง เหรอคะ เธอก้าวเข้าไปใกล้ แววตาแข็งกร้าวแต่เต็มไปด้วยน้ำตา แม่หนูตายอย่างเดียวดายกลางคืนฝนตก เพราะลุงกลัวเสียชื่อเสียงงั้นเหรอ วีระเงยหน้าขึ้น ในดวงตานั้นไม่มีความสำนึก มีเพียงความเย็นชาและความเหนื่อยล้า ในโลกนี้ไม่มีใครได้ทุกอย่างโดยไม่ต้องเสียอะไรสักอย่าง แม่ของลูกเลือกทางของเธอเอง อัญญาหายใจแรง เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ลุงรู้ไหมคะว่าตอนนี้ทุกอย่างถูกบันทึกไว้หมดแล้ว เสียงของลุงคำพูดของลุงทั้งหมดจะถูกส่งให้ตำรวจ สีหน้าของวีระเปลี่ยนทันที เขาพุ่งเข้ามาคว้าโทรศัพท์จากมือเธอ แต่เธอถอยหลบ เสียงกระแทกดังขึ้น โทรศัพท์ตกกระเด้นไปอยู่ใต้โต๊ะ อัญญาวิ่งหนีออกจากห้อง เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นเรื่อยๆ เธอวิ่งไปตามทางเดินหินอ่อน ขณะที่เสียงตะโกนของวีระดังตามหลังมา อัญญา อย่าทำแบบนี้ เธอไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้น เธอเปิดประตูออกไปกลางสายฝน วิ่งไปที่รถ แต่ในขณะที่เธอเอื้อมมือจะเปิดประตู เสียงปืนก็ดังขึ้นหนึ่งนัด เธอชะงัก หัวใจเต้นแรง สายฝนตกหนักขึ้นจนแทบมองไม่เห็น เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา อัญญาหันกลับไป ร่างของวีระยืนอยู่กลางทางเดิน ในมือยังถือปืนสั่นๆ แต่ในดวงตาไม่มีความเกลียด มีเพียงความกลัว อัญญา มันต้องไม่มีใครรู้เรื่องนี้เข้าใจไหมลูก เสียงของเขาแทบขาดห้วง เธอยืนมองเขา น้ำตาไหลปนกับหยดฝน ลุงฆ่าแม่หนูแล้ว ตอนนี้จะฆ่าหนูอีกเหรอ เงียบ มีเพียงเสียงฟ้าร้องดังลั่น ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิทในชั่วขณะนั้น สายฝนยังคงตกต่อเนื่องตลอดทั้งคืน เสียงฟ้าผ่าดังสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา ในความมืดนั้นร่างของอัญญานอนนิ่งอยู่บนพื้นเปียก เลือดไหลซึมออกจากแขนที่ถูกเฉียดกระสุน เธอลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ กลิ่นดินและกลิ่นเหล็กของเลือดผสมกับไอฝน เสียงเครื่องยนต์รถของลุงวีระดังขึ้นในระยะไกล เขากำลังจะหนี อัญญาพยายามคลานไปยังโทรศัพท์ที่ตกอยู่บนพื้น นิ้วของเธอสั่นมือเต็มไปด้วยโคลน แต่เธอก็กดปุ่มส่งเสียงอัตโนมัติที่เชื่อมต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้ล่วงหน้า สัญญาณนั้นถูกส่งออกไปพร้อมเสียงทั้งหมดที่เธอบันทึกไว้ ไม่กี่นาทีต่อมาเสียงไซเรนดังขึ้นในความมืด แสงไฟสีแดงสาดผ่านม่านฝนอย่างรุนแรง ตำรวจหลายคันแล่นเข้ามายังคฤหาสน์หลังใหญ่ และในที่สุดวีระถูกจับกุมขณะพยายามเผาเอกสารในห้องทำงาน เขายืนนิ่งไม่พูดอะไร เพียงเงยหน้ามองท้องฟ้าที่ฟ้าผ่าฉีกขาด ใบหน้าเปื้อนน้ำฝนและน้ำตา แต่ในแววตานั้นเต็มไปด้วยความว่างเปล่า อัญญาถูกนำส่งโรงพยาบาล เธอฟื้นขึ้นมาท่ามกลางแสงสีขาวของเช้าวันใหม่ กลิ่นยาฆ่าเชื้อและเสียงหัวใจบนเครื่องตรวจเต้นเป็นจังหวะช้าๆ ข้างเตียงมีเพื่อนสมัยมัธยมยืนอยู่ คนที่เคยหัวเราะเยาะเธอเพราะความจนในอดีต อัญญาพวกเราขอโทษนะ เราไม่รู้เลยว่าเธอจะต้องผ่านอะไรแบบนี้ อัญญายิ้มอ่อน ไม่มีคำตำหนิไม่มีความโกรธ มีเพียงแววตาที่สงบเหมือนคนที่ได้ปลดปล่อยทุกอย่าง หลายเดือนต่อมา ข่าวคดีโกงและการฆาตกรรมถูกตีแผ่ไปทั่วประเทศ ชื่อของอัญญากลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าและความยุติธรรม งานเลี้ยงรุ่นที่ถูกเลื่อนเพราะเหตุการณ์นั้น ถูกจัดขึ้นใหม่ในปีถัดมา เธอเดินเข้ามาในห้องจัดเลี้ยงด้วยชุดเรียบง่าย ไม่มีเพชร ไม่มีทอง ไม่มีเครื่องประดับราคาแพง แต่ทุกสายตาหันมามองด้วยความเคารพ เพื่อนบางคนยืนขึ้น บางคนปรบมือ บางคนก้มหน้าด้วยความละอาย เธอยืนกลางห้อง ยิ้มอย่างสงบ ความจนไม่ใช่ตราบาปค่ะ แต่การลืมคุณค่าของคนนั่นต่างหากที่น่าอาย เสียงปรบมือดังขึ้นทั่วทั้งห้อง เธอก้าวออกไปข้างนอกสูดลมหายใจลึก สายลมอ่อนพัดผ่านใบหน้า แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องกระทบผิวน้ำจนระยิบระยับ เธอมองขึ้นฟ้า เหมือนเห็นใบหน้าของแม่กำลังยิ้มอยู่ในแสงนั้น และในที่สุด อัญญาก็ได้อิสรภาพจากอดีตที่มืดมิด พร้อมหัวใจที่เข้มแข็งพอจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง